สวัสดีค่ะทุกคนมีสุขฟาร์มนะคะ ทุกคน วันนี้นะคะคือเรามาหาอาหารหอยนะ แต่ว่านะคะ เนี่ยเรามาเจอขุมทองนะ เห็นไหมคะขุมทอง เห็นไหมคะ นี่ถ้าคุณมีแบบ แหล่งแบบธรรมชาติแบบนี้นะ คุณไม่ต้องไปซื้อหอยเลยนะทุกคน โอ้เห็นไหมคะ เห็นไข่แดงๆไหม แสดงว่าในนี้นะคะ คือมีหอยเชอรี่นะคะทุกคน เห็นไข่เขาไหมคะ แต่ว่า เราสังเกตนะ เฮ้ย ไข่เยอะนะ คนไข่แบบเยอะมากอะ เดี๋ยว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 นะคะ ว้าว ดีใจมากเลย นี่นะคะ นี่นะ นี่ทุกคนเห็นเห็นไหมคะ เห็นไข่ไหมคะ เดี๋ยวนะ โอ้มีแบบ โอ้ตัวใหญ่มากเลยนะคะทุกคน โอ้ไหนไหนไหนเดี๋ยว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 โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น เดี๋ยวนะคะ เห็นเห็นไหมคะทุกคน เดี๋ยวนะ เห็นไข่ไหมคะ เห็นเห็นไข่เขาไหม เห็นไหมคะแดงๆเนี่ย เนี่ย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  นี่ ไข่ใหญ่มากแสดงว่าเขาตัวใหญ่มากนะคะ แล้วก็เยอะนะคะ หุยวันนี้เป็นแบบวันทองเลยนะ ขุมทองเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราดูไปเรื่อยๆนะ ว่าจะมีเยอะขนาดไหนนะคะทุกคน นี่นะคะวันนี้นะตัดสินใจนะว่า ว่านะคะว่าเรามาหา เรียกอะไรวะ มาหาอาหารนะคะ เพราะว่าในบ่อของเรานะ มันหมดแล้วนะคะ ว้าว ทุกคนดู โหยอดเยี่ยมมากนะคะ เดี๋ยวนะคะ เราแสดงว่าในในคลองนี้ทั้งคลองนะ จะมีหอยเชอรี่นะคะ โอ้ทุกคนเยี่ยม ว้าว แสดงว่าเดี๋ยวนะคะ คืนนี้นะ เราจะมาตักหอยกันนะคะ ว้าว สุดยอด อ๋อ มันเยี่ยมมาก แล้วนะคะ มาลุ้นกันนะคะทุกคนนี่ เดี๋ยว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 เลิกซูมก่อน เดี๋ยวเลิกซูมก่อนนะคะ นี่นะคะ นี่แสดงว่า อันนี้คือเปลือกเขานะคะทุกคน เปลือกจากนกนะ เปลือกจากนกอ่ะ นก นกมากิน นกมาแทะนะคะ แสดงว่ามีลุ้นนะ มีลุ้นสีทองนะคะ นี่เราจะมาตามหาเชอรี่สีทองกัน โอ้โห โหมันเยอะมาก โอ้ไข่เยอะมาก โอ้โหไข่เยอะมากอ่ะ เดี๋ยวนะคะ แต่ไม่รู้นะว่าน้ำตรงนี้มันลึกขนาดไหน น่าจะไม่ลึกนะ โหทุกคน ไข่เยอะมาก โอ้ทุกคนไข่เยอะมากเห็นไหมคะ เห็นเห็นไข่ไหม โอ้แดดแดดมันส่องเนาะ เห็นไข่ไหมคะ ไข่ไหมเนี่ย โอ้โทรศัพท์ตกน้ำซะเนาะ เห็นไหมคะ โอ้ทุกคน มันแบบ โอ้โห เราจะรวยเลยนะเนี่ย คือไม่ต้องไปซื้อแล้วนะคะ คือไม่ต้องไปซื้อแล้วนะ มีแหล่งหาหอยเลยนะ คือ ไม่ต้องไปซื้อหอยเลย โอ้ไม่ต้องซื้อพันธุ์หอยเลย รู้แล้ว รู้แล้ว รู้แหล่งแล้ว โอ้นะ เดินนะคะ เดี๋ยวเรากำลังสำรวจนะ มันน่าจะมีไปหมดนะคะทุกคน เนี่ย โอ้ โห ดู โห นะ เห็นไหมคะ เห็นไข่ไหม โห โห ดูนะคะ ดูนะคะ โห มันเยอะมาก โอ้ย เยอะมากเลยทุกคน โอ้ มันไข่เยอะมากเลย ทำไงเราจะได้ตัวมันเนาะ โอ้ ทุกคนมัน โห ดูนะคะ เนี่ย เป็นคลองน้ำนะ เป็น เป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นข้างทางอ่ะ ซึ่ง เนี่ยถ้าเรามีแบบนี้นะทุกคน เราก็ไปหาได้นะคะ คือคุณไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อ แต่ว่า แต่ว่า เอ่อ แหล่งน้ำแบบนี้คือเรายังเอาไปกินไม่ได้นะ แต่เราเอาไข่เขาไปเพาะไปอะไรได้ เพราะว่ามันจะมีสารพิษเนาะ เพราะว่าน้ำอ่ะ ไม่รู้มันมาจากไหนมั่งนะคะ แล้วก็เป็นน้ำสกปรกเนาะ แต่ว่าเราจะเอาไข่นะทุกคน โห วันนี้นะ คงได้ไข่เยอะนะ อู้อยากรู้มากเลยว่า เอ่อ ในนี้นะคะ น้ำมันจะลึกขนาดไหน แต่ว่า ก็ไม่กล้าลงหรอก กลัว ก็คือจะลองเก็บดูไข่ไหนที่อยู่บนบนเนาะ อยู่เอ่อ ข้างบนเนาะ ได้ วันนี้นะคะ เป็นวันที่โชคดีสุดๆเลย เป็นวันที่โชคดีมากๆนะคะ โชคดีสุดๆเลยนะ รู้สึกว่าตัวเองมาเจอเงินนะคะ เนี่ย เนี่ย คือเงินทั้งนั้นนะคะ นี่ไข่ใหม่ๆเลยนะคะ เนี่ย นี่เรารู้ได้เลยนะ เอ่อ มารู้ได้เลยนะว่านี่คือไข่ใหม่นะคะ ไข่ ไข่ตะกี้เลยนะ ดูนะคะ เดี๋ยวนะ จะหาตัวเขานะ เขาต้องไข่ไปเมื่อกี้อ่ะ นี่ถ้าเรามาตอนกลางคืนนะทุกคน ถ้าเรามาตอนกลางคืนนะคะ คือเราต้องได้เจอนะ นี่นี่อะ นี่นะคะไข่ ไข่แรกเลย โอ้โหเยี่ยม ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะ วันนี้ วันนี้นะคะ เราก็มาเก็บกันเลยนะทุกคน หนูให้กลัวตกน้ำอ่ะ ดูดูดูเดี๋ยวนะคะ โอ้มันเยอะ มันเยอะมากเลยนะคะ โหวันนี้ต้องได้ไข่เยอะเลยนะ จุดประสงค์อ่ะ คือ ทุกคน จุดประสงค์คือจะมาเอาผักตบนะ จะมาผักตบให้ให้ให้หอยนะคะ แต่วันนี้โอ้โหเยอะ มาเจอหอยแบบ เยอะมากอ่ะ โอ้ดูไม่มีมือโอ้นี่อย่างนี้เสียเลยไม่ต้องเอา เราเจอเอ่อที่ไข่เยอะนะ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บนะคะ เดี๋ยวทุกคนขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตเอ่อเก็บไข่นะคะ เก็บไข่หอยนะคะโหเยอะมากเลยนะคะ ขออนุญาต นี่นี่นี่ทุกคนสังเกตไหม ว่าจะมีรอยคนมาเอาผักตบนะ นี่นะคะ เห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูไอ้นี้ ไข่ ทุกคนเห็นไหมอะมันในกล้องมันไม่ช่วยชัดวะ นี่นี่นี่คือไข่นี้พร้อมที่จะหล่นแล้วนะคะ เนี่ย เห็นไหมคะ คือพร้อมที่จะลงแล้วนะคะ สังเกตน้ำไหมคะ น้ำจะดำมากแต่ทุกคนทำไมเขาอยู่ได้อะทำไมเขาอยู่ได้นะคะ น้ำดำมากทำไมเขาไม่ตายนะทุกคนดูเขาทำไมเขาอยู่ได้นะอ๋อนะเราก็ต้องไปคิดนะว่าที่เราเลี้ยงอะทำไมเขาตายนะคะ แต่ว่าเนี่ยคือทำไมเขาอยู่ได้นะ ก็เนาะคิดเนาะคิดนะคะ คิดคิดคิดเลย ว้าว สุดยอดมากนะ สุดยอดเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวนะคะวันนี้นะคะเอ่อเดี๋ยวขอพอจบคลิปนี้แค่นี้นะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะเอาหอย เราจะเก็บไข่นะคะ ไปฟักนะ เราจะเก็บไข่หอย ซึ่งวันนี้มันแบบเยอะมากๆนะคะ เราจะเก็บไข่หอยแล้วก็นะคะ แล้วก็ไปไปฟักนะ เดี๋ยวตอนกลางคืนเดี๋ยวถ้ายังไงนะ จะลองมาส่องดูนะคะว่าว่าเอ่อจะมีหอยเยอะขนาดไหนแล้วจะมีสีทองหรือเปล่านะ เพราะว่าเมื่อกี้นะคะ เจอเปลือกสีทองนะคะ ฝากนะคะ ฝากกดติดตามไว้นะคะ ทุกคนฝากแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะ เดี๋ยวจะลงคลิปให้ดูต่อไปนะคะ ว่าตอนกลางคืนเรามาส่องเนี่ย เราจะเจอหอยทองไหมนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบคุณนะคะทุกคนนะคะ ขออนุญาตเก็บไข่หอยก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ